ใครว่าสายมูสายเวทจะมีแต่ในเมืองไทยเท่านั้น มาพบกับมหกรรมรวมตัวผู้สนใจศาสตร์เวทมนต์ตะวันตกครั้งแรกในประเทศไทย ในงานจะแบ่งเป็น 3 โซนด้วยกันค่ะ เราไปดูโซนแรกกันเลย จะเป็นนิทรรศการแล้วก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะคะ เพื่อสำรวจประวัติและพัฒนาการของศาสตร์เวทมนต์ตะวันตก โซนที่ 2 ค่ะเป็น Magical Market ก็เป็นตลาดค่ะ ที่เป็นแหล่งรวมเวทมนต์สายตะวันตกต่างๆ มาถึง 24 บูธเลย มีเครื่องรางสายเวทต่างๆนะคะ ที่หาได้ยากในเมืองไทยเลยไม่ว่าจะเป็นกำยานเครื่องประดับต่างๆ หรือแม้แต่ไพ่น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ และโซนสุดท้ายค่ะ Fortune Avenue ค่ะ จะมีรับบริการดูดวงจากนักพยากรณ์ชื่อดังกว่า 35 ท่านเลยนะคะ แถมในงานนะคะ ยังมีกิจกรรมเสวนา Magical Talk ร่วมฟังการบรรยายโดยผู้เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ตะวันตกตัวจริงเสียงจริง งานดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดนะคะ 14-16 มีนาคมนี้ ชั้น 1 ห้างสรรพสินค้ามันมันซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ